สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำกล้วยเชื่อม บอกเคล็ดลับทำให้กล้วยสีเข้มสวย กล้วยเนื้อหนึบ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำกล้วยน้ำว้า วันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกห่ามแบบนี้นะ ก็นำมาตัดแยกออกจากหวีค่ะ เพื่อจะนำไปล้าง พอตัดแยกกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นำกล้วยไปล้างน้ำสะอาดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมต้มกล้วยกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะตั้งน้ำ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปเสร็จเราก็จะเปิดไฟใช้เป็นไฟแรงค่ะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมา ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำกล้วยลงไปต้มกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ขอแนะนำนะคะ ถ้าน้ำไม่ร้อนเดือดแบบนี้อย่าใส่กล้วยลงไปต้มเด็ดขาด เพราะจะทำให้กล้วยของเราดำค่ะ ในวันนี้เราก็จะใช้เป็นวิธีต้มกล้วยก่อนที่จะนำไปเชื่อมนะคะ ก็จะทำให้กล้วยของเรามีความหนึบ แล้วก็ที่สำคัญกล้วยของเราก็ไม่ดำด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อแล้วก็ต้มกล้วยไป 30 นาทีค่ะ ในช่วงที่เราให้กล้วยต้มครบเวลา เราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำเปล่ากันค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา ใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้นะ แต่เราจะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ เพราะสะดวกแล้วก็ง่ายดี ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยมาครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็ตักกล้วยขึ้นไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตักกล้วยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ เราก็จะแช่กล้วยของเราไว้ในน้ำแบบนี้ จนกว่ากล้วยของเราจะคลายร้อนดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่กล้วยไว้ในน้ำเปล่าจนคลายร้อนดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตักออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอพักกล้วยสะเด็ดน้ำดี เราก็จะนำกล้วยมาปอกเปลือกกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าสังเกตว่ากล้วยมีเส้นใย แนะนำให้เอาออกให้หมดค่ะ เพราะในส่วนของเส้นใยกล้วยจะทำให้กล้วยของเราดำนะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดแบ่งชิ้นกล้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ตัดได้ตามความชอบเลยนะ ส่วนของเราก็จะตัดแบ่งครึ่งอยู่ที่ 2 ชิ้นค่ะ ส่วนเนื้อกล้วยข้างในก็เหลืองสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้หั่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาเชื่อมกล้วยกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นกระทะจะได้สะดวกแล้วก็ง่าย เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบเตย จากนั้นก็เปิดไฟใช้เป็นไฟแรงค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือ น้ำตาลทรายแดง หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ การที่เราใส่น้ำตาลทรายแดงแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มสีให้กับตัวเนื้อกล้วยของเรานะ เสร็จแล้วเราก็จะคนค่ะ ไปจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายดี เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะต้มไปจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำกล้วยของเราลงไปต้มค่ะ ตอนใส่กล้วยลงไปก็ระวังน้ำร้อนกระเด็นใส่ตัวเองด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยให้เนื้อกล้วยกระจายตัวกันออกค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อ แล้วก็ปรับไฟมาใช้เป็นไฟกลางค่ะ ต้มไป 30 นาที ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยมาครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะมาเปิดดูค่ะ น้ำของกล้วยก็เริ่มแห้งประมาณนี้นะคะ เราก็จะมากลับด้านกล้วยกันค่ะ ก็ใช้ไม้พายนะคะกลับด้านกล้วยแบบนี้นำกล้วยที่อยู่ด้านบนนะคะ ลงไปด้านล่าง ส่วนกล้วยที่อยู่ด้านล่างก็ให้เอาขึ้นมาไว้ด้านบนค่ะ การที่เราทำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้กล้วยของเราสุกเสมอกันดีนะ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยให้กล้วยลงไปจมน้ำนะคะ ในขั้นตอนนี้ขอแนะนำอย่าทำแรงนะ ให้เราทำอย่างเบามือ เพราะเนื้อกล้วยของเราจะเละค่ะ พอเรากลับด้านเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ ลงไป ส่วนน้ำมะนาวเราก็จะใช้อยู่ที่1ลูกค่ะ การที่ใส่น้ำมะนาวลงไป ก็จะช่วยทำให้เนื้อกล้วยของเรามีสีเข้มที่สวยงามค่ะ ก็อย่าใส่เยอะเกินไปนะ เดี๋ยวเนื้อกล้วยของเราจะมีรสชาติที่เปรี้ยวค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝา จากนั้นก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยมาประมาณ 3 นาทีนะคะ ลักษณะน้ำก็แห้งประมาณนี้ เราก็จะใส่น้ำเปล่าเติมลงไปค่ะ ในส่วนปริมาณของน้ำเราก็จะใส่ลงไปให้ท่วมเนื้อกล้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อ จากนั้นก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้แวะมาสังเกตเอานะ ส่วนของเราก็จะต้มไปประมาณ 30 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลาต้มกล้วยมา 30 นาทีนะคะ ก็จะมาเปิดดูค่ะ น้ำก็แห้งประมาณนี้ เราก็จะมากลับด้านกล้วยค่ะ ก็ให้เรานำกล้วยที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน นำกล้วยที่อยู่ข้างบนลงไปข้างล่างค่ะ ก็จะช่วยทำให้กล้วยของเราสุกเสมอกันดีนะ ส่วนการใช้ไฟนะคะ ก็ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กลับด้านกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำเปล่ามาเติมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้มไปจนกว่าสีกล้วยของเราจะเข้มนะ ในขั้นตอนนี้ก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะ อย่าทำแรงเกินไปนะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อกล้วยของเราเละได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะ ก็ปิดฝาหม้อ แล้วก็ต้มไปจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ พอน้ำแห้งแล้วก็ให้เราเติมน้ำนะคะ ถ้าใครได้สีเข้มตามต้องการแล้วก็ให้ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มกล้วยมาจนได้สีเข้มตามต้องการแล้วนะคะ ก็เติมน้ำประมาณ 4 รอบค่ะ พอได้กล้วยสีเข้มประมาณนี้เราก็จะปิดแก๊ส จากนั้นก็พักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ส่วนใครที่เติมน้ำ4รอบแล้ว กล้วยยังไม่เข้มแบบนี้ก็สามารถทำต่อไป จนกว่ากล้วยของเราจะมีสีเข้มได้ตามต้องการค่ะ ในช่วงที่พักกล้วยไว้ให้คลายร้อนนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะ ก็ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่เป็นหัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ จากนั้นใส่เกลือค่ะ เสร็จแล้วใส่แป้งข้าวโพด การที่เราใส่แป้งข้าวโพดลงไปแบบนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำกะทิของเรามีความข้นหนืดค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีแป้งข้าวโพดก็สามารถใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าได้นะคะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จก็ให้เราคนผสมให้เข้ากันดี ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ อย่าเพิ่งเปิดไฟค่ะ พอเราคนจนตัวแป้งละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ก็ใช้เป็นไฟอ่อนนะ ในขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรง เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ พอเปิดไฟเสร็จในขั้นตอนนี้จะต้องหมั่นคน อย่าหยุดมือนะคะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ต่อไปเราก็จะต้มน้ำกะทิไปจนกว่าจะเดือดขอบหม้อขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิมาจนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าน้ำกะทิของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะต้มต่อไปอีกสักพักนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิได้เดือดขึ้นมาเต็มที่แบบนี้ค่ะ การที่เราต้มแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวแป้งของเราสุกดีนะคะ พอน้ำกะทิเดือดขึ้นมาประมาณนี้เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะ อย่าใช้เวลาต้มน้ำกะทินานเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้น้ำกะทิแตกมันหรือว่าแยกชั้นค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้กล้วยเชื่อมของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีกล้วยของเราก็เข้มสวยโดนใจมากเลยนะ ใครที่ทำตามสูตรนี้รับประกันสีเข้มสวย และเนื้อกล้วยหนึบค่ะ พอทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะตักน้ำเชื่อมนะคะ ขึ้นมาราด ใครที่ชอบฉ่ำๆก็สามารถราดได้ตามความชอบเลยนะ ในส่วนของน้ำเชื่อมนะคะ ก็เป็นน้ำเชื่อมที่เราต้มกล้วยไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ส่วนคนที่ชอบหวานมากนะคะ ก็ให้ราดน้ำเชื่อมลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ ในส่วนของน้ำกะทิไม่แนะนำให้ราดลงไปนะ ถ้าทานไม่หมด เพราะจะทำให้ตัวกล้วยเชื่อมของเราเสียง่ายค่ะ ส่วนในขั้นตอนการราดน้ำกะทินะคะ แนะนำให้แยกออกมาราดต่างหาก เท่าที่เราจะทานหมดนะ ส่วนกล้วยเชื่อมที่ทานไม่หมดนะคะ แนะนำให้ใส่ภาชนะที่มีฝาปิดให้สนิท แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ก็จะสามารถเก็บไว้ทานได้ 1-2 เดือนเลยนะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะตักกล้วยนะคะ ออกไป 2 ชิ้น แล้วก็นำกะทิมาราดแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำกล้วยเชื่อม สูตรนี้ทำง่ายค่ะ และที่สำคัญเนื้อกล้วยของเรามีความหนึบหนับอร่อยลงตัวมากเลยนะ ทานคู่กับน้ำกะทิก็เข้มข้นหอมมันมากค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ